เรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะ วันนี้พวกหนูจะมาประชุมครั้งที่สองนะคะ วันที่ สิบ เดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อกลยุทธ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหาองค์กรนะคะ
ตั้งเป้าหมายและหาวิธีการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แต่ละเป้าหมาย ต้องสอดคล้องและเกี่ยวข้อง กับปัญหาขององค์กร อาจต้องใช้การวางแผน เชิงกลยุทธ์แบบลำดับขั้น
<coughs> ปลูกจิตสำนึก และปลูกฝังวิธีคิด แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตน ผลประโยชน์
ผลประโยชน์ ส่วนตน
และผลประโยชน์ส่วนรวม
และผลประโยชน์ส่วนรวม
มีจิตพอเพียง มีความอาย และไม่ทนต่อการทุจริต สร้างพลังคุณธรรมขับเคลื่อนสังคม สร้างระบบคุณธรรม และยกระดับความโปร่งใส ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ และเข้มแข็ง
ข้อที่สี่ พัฒนาบุคลากรสาธารณสุข ระบบบริหารจัดการให้สมรรถนะสูง มีธรรมาภิบาล พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน พัฒนาบุคลากรสาธารณสุข ระบบการบริหารจัดการให้มีสมรรถนะสูง มีธรรมาภิบาล พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
ข้อที่ห้า พัฒนากระบวนการสาธารณสุขให้ไปในทางที่ดี เช่น การพัฒนาประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการ กำลังคนทางด้านสุขภาพ ประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการ กำลังคนด้านสุขภาพ
โอเคโอเค สร้างจัดการปัญหาสุขภาพ ของพื้นที่ที่สำคัญให้ลดลง ด้วยมาตรการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันและการควบคุมโรค
ต่อไปเจ็ด พัฒนาบุคลากรโดยการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ เสริมสร้างกิจกรรมชุมชนให้เข้มแข็ง พัฒนาบุคลากร สร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ และพัฒนาทักษะส่วนบุคคล
เสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ สมบูรณ์ในทักษะสากล พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี เสริมสร้างความพึงพอใจในการปฏิบัติราชการ เป็นต้นแบบคนสุขภาพดีมีความสุข ค่ะ
ปรับปรุงกฎระเบียบที่เอื้อต่อการทุจริตและปิดช่องโหว่ กำหนดมาตรฐานการลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม ปรับปรุงกฎระเบียบที่เอื้อ ต่อการทุจริต และปิดช่องโหว่ กำหนดมาตรฐานการลงโทษผู้กระทำผิด อย่างรวดเร็วและเป็นธรรม
พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศทางสุขภาพให้มีคุณภาพ ทันสมัย เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริการการสื่อสารสุขภาพแก่ประชาชน การบริหารและการตัดสินใจเชิงนโยบายค่ะ ค่ะ ขอสรุปการประชุมครั้งที่สองนะคะกลยุทธ์ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาองค์กรของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายและหาวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแต่ละเป้าหมายต้องสอดคล้องและเกี่ยวข้องกับปัญหาขององค์กร อาจต้องใช้การวางแผนเชิงกลยุทธ์แบบลำดับขั้น
สอง ปลุกจิตสำนึกและปลูกฝังวิธีคิด แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม มีจิตพอเพียงและไม่ทนต่อการทุจริต สร้างพลังคุณธรรมขับเคลื่อนสังคม สาม สร้างระบบคุณธรรมและยกระดับความโปร่งใสในการทำงานให้มีประสิทธิภาพและเข้มแข็ง
สี่ พัฒนาบุคลากรสาธารณสุขระบบบริหารจัดการให้มีสมรรถนะสูง มีธรรมาภิบาล พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
ห้า พัฒนากระบวนการสาธารณสุขให้ไปในทางที่ดี เช่น การพัฒนาประสิทธิภาพระบบบริหารการจัดการกำลังคนด้านสุขภาพ
ต่อไป
หก สร้างปัญหาจัดการสุขภาพของพื้นที่สำคัญให้ลดลง ด้วยมาตรการป้องกัน ควบคุมโรค
เจ็ด พัฒนาบุคลากร สร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ และพัฒนาทักษะส่วนบุคคล
แปด เสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ให้มีความเชี่ยวชาญ สมบูรณ์ในทักษะสากล พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี เพิ่มความพึงพอใจในการปฏิบัติราชการเป็นต้นแบบของคนสุขภาพดี
เก้า ปรับปรุงกฎระเบียบที่เอื้อต่อการทุจริต จะปิดช่องโหว่ กำหนดมาตรฐานการลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม
พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศทางสุขภาพให้มีคุณภาพ ทันสมัย เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริการการศึกษาสุขภาพแก่ประชาชน การบริหารและการตัดสินใจในเชิงนโยบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ